Hi guys, welcome to my channel. วันนี้มิวมีไอเดียทำผม6ทรงง่ายๆนะคะ แถมยังน่ารักอีกด้วยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกที่มิวมีนะคะ ก็คือยางมัดผมค่ะ แล้วก็กิ๊บติดผม ทรงแรกนะคะ เราจะแสกกลางกันก่อนค่ะ สำหรับใครที่มีปลอยผมข้างหน้านะคะ ก็ออกมาได้เลยค่ะ ส่วนตัวแล้วมิวจะใช้โรลม้วนผมนะคะ ม้วนเอาไว้ระหว่างที่เราทำค่ะ เราจะหยิบผมออกมานะคะ ประมาณกำมือนึงค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะถักเปียเป็นเปีย3ธรรมดาเลย พอได้ระดับที่ต้องการนะคะ ก็ติดกิ๊บกันเลยค่ะ มิวเลือกเป็นกิ๊บที่มีสีสันนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักค่ะ ทำแบบเดียวกันกับอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ จ้าดา นี่นะคะ ก็เป็นทรงผมแรกของเรา ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับทรงที่2 มิวยังคงแสกกลางเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะหยิบผมขึ้นมามากกว่าเดิมค่ะ ครั้งนี้เราจะไม่ถักเปีย แต่จะมัดเป็นแกะธรรมดากันค่ะ จะมัดให้อยู่ในระดับที่สูงนิดนึงนะคะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ดึงให้แน่นแล้วก็จัดทรงตามที่ต้องการเลย หรือจะเอาปลอยผมออกมาไว้ข้างหน้าเพื่อเพิ่มความสดใสค่ะ
I've been calling out your name. Hey baby, we'll be forever young.
Wanna spend the day and night with ya. Oh yes, I
ทรงที่ 3 มิวจะหยิบผมขึ้นมาประมาณกำมือหนึ่งนะคะ แล้วก็มัดจุกขึ้นไปเลยค่ะ แต่ก็จะแอบแต่งผมนะคะ ด้วยการเอาลายผมออกมาข้างหน้าเพื่อไม่ให้ดูผมโล้นมากเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมัดยางกันเลยค่ะ มิวแนะนำให้เป็นยางที่มีสีสันนะคะ เพื่อให้ผมเราดูเด่นมากยิ่งขึ้น
I'll come with ya. Dream with ya. Take me anywhere, I'll come with you. I'll come with you. I'm a dreamer, I'm a dreamer. I'm a dreamer, I'm a dreamer.
ทรงต่อมาเราจะรวบผมไปไว้ข้างหลังค่ะ ทรงนี้ก็คือการมัดหางม้านั่นเอง แต่เราจะเพิ่มความน่ารักนะคะ โดยการที่จะมัดไปไว้ข้างๆค่ะ ทรงนี้เป็นทรงที่ง่ายมากเลยนะคะ มิวทำบ่อยมาก ไม่ว่าจะทำไปเรียนหรือทำไปเที่ยว ยังไงก็รอดค่ะ
Come away, dream away. I'll come with ya. Dream away. Come away, dream away.
Last but not least ทรงนี้นะคะมิวจะแสกข้างค่ะ แล้วที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือกิฟที่มีความสดใส แล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ และมิวก็จะเอามาติดที่ข้างผมเลย ติดกี่อันแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะ
I'm a dreamer.
หรือจะติดกิฟที่ใหญ่ขึ้นอันเดียว เช่น กิฟมุก เพื่อที่จะได้ลุคมีความเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นสาวหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ
We'll be forever young. Wanna spend the day. Na na na, I'll be right by your side. Na na na, I'll be right by your side. Na na na.
ทรงสุดท้ายเป็นทรงโปรดของมิวเลยก็ว่าได้ เวลาที่คิดไม่ออก ยังไงก็ต้องทรงนี้เลยค่ะ นั่นก็คือถักเปีย3ธรรมดาเลยค่ะ แต่เราจะปัดมาไว้ข้างๆนะคะ เพื่อให้ลุคดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมจัดแต่งทรงผมข้างหน้านะคะ เพราะว่าสำคัญมาก และมิวก็จะดึงๆตรงที่เราถักเปียไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ผมดูลีบจนเกินไปค่ะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมไปเที่ยวแล้วค่ะ
Hey baby, we'll be forever.
และนี่นะคะก็เป็นไอเดียทรงผมง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ See you next time!
Dream away, come away.